มันเป็นการกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งของหนูจริงที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบมันสดมากๆเลยอะ ติดเพชรเองค่ะสิ่งนี้ดู มีแต่คนบอกว่าแบบอุ้ยสวยมากเลยก็คือติดเพชรเอง เราจะไป sound check กันนะคะทุกคน
รู้จะทำยังไง บอกว่าใจมันพัง อีกเดี๋ยวเธอคงได้ฟังเรื่องราวจากใจฉัน
ฉันทั้งที่รู้อยู่ว่าเธอเป็นไง Oh ฉันฉันฉัน oh ฉันฉันฉัน
วี ไอ พี ก็ดีนะใช่ใช่แต่ we gonna love you ถ้าคนจะรักโทรมารอแป๊บเดียวคิดถึงเธอเชียวว่าเธอรู้เธอรู้เธอ เก็บอาการไม่อยู่จริงๆ U I L O V E I love you
เนี่ย ตอนนี้นะคะเรากำลังย้อมคิ้วอยู่นะคะทำให้สีคิ้วมัน drop ลงเพราะว่าสีผมเราค่อนข้างแบบสว่างนะคะ ซึ่งขนมจีน X Army นะคะ ก็จะเป็นแบบขนตา signature ของเราสะพรึงนะคะ ถ้าผ่านจอนะคะ ทางบ้านเห็นแน่นอนนะคะ ไม่มีใครจะไม่เห็นขนตาเรา วันนี้นะคะคิ้วเรามาในคอนเซปต์คิ้วแนบนะคะทุกคน แนบไปเลย พี่นิวมีอะไรกินบ้างอะ คือเราถ่าย YouTube เนี่ยเราก็อวยช่างกันไป ใช่ ใช่ไหม ใช่ เราก็ขายงานให้ช่างกันสุด
เราเจอกันที่ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
เจอกันเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวถ่าย story รัว
น้องอินเตอร์มาจากเขาใหญ่ค่ะทุกคน สุดยอดมากโหน่ารักมากเลย
คนรักโตมากับการ
เดี๋ยวเราไปติดตามดูคอนเสิร์ตกันได้เลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เดินแบบสับค่ะ เดินแบบสับ
ขอ energy แบบตอนแสดงนะคะ
เฮ้ยหลงเขาเรียกแล้ว
วิเดินลงมาเร็วกันมาก
เร็วมากเลยมารับกันหมด โอเค
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก เก็บอาการอยู่ใน heart heart แต่ที่ใกล้เธอ
บอกว่ารัก เอาน้ำอุ่นมานะคะ เพราะว่าหนาวมากเลย
ไม่รู้จะหายังไง เมื่อรักหัวใจมันพัง อีกเดียวเธอคงได้ฟังบางอย่างจากใจฉัน ให้ดี ก่อนอื่นนะคะ ขนมจีนต้อง ขอขอบคุณนะคะ แฟนๆ KAMIKAZE ทุกๆคนมากๆเลยที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วทุกๆคนก็คือยังอยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
คนร้องตามไปทุกเพลงเวอร์
จะแบบไม่อยากดราม่าเนาะแต่มันแบบดีใจมากเลยอ่ะ
เราร้องไห้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ตอนนี้นะคะขนมจีนนะคะจะมาทำ challenge แอปแอร์นะคะเป็นน้องนะคะจะมาขอลายเซ็นพี่ๆนะคะ ตามมา ไม่อยู่ พี่มีค่ะ ขอลายเซ็นขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ คิดตังค์
ของเล่นปะเนี่ย
ขอจริงๆดูดูไปไปบอกขอเล่นหรือเปล่า ฉันเซ็นให้เธอไปเป็นสิบปีแล้ว เมื่อสิบปีที่แล้วก็คือเราก็เซ็นด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะพี่มิลา
ได้เลยค่ะน้องสู้ๆนะคะน้อง
ขอบคุณนะคะซี พี่โทค่ะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ พี่เติร์ดคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะพี่เติร์ดเติร์ดพี่เติร์ดต้องเอาตรงกลางแล้วล่ะ
โอ้โห
เด็กๆไม่ต้องอิจฉานะคะพี่จะสิงน้องเติร์ดให้ค่ะ
เออดีอย่างนั้นแหละ
ดูสิขอบคุณนะคะ สูงเท่าไหร่อะเติร์ดสูง
ตอนนี้ร้อยแปดสิบครับ ตอนเจอพี่ขนมจีนแรกๆ
ใช่น่ารักมากเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นแบบเป็นหนุ่มหล่อแล้วค่ะ อุ้ย ได้ลายเซ็นแล้วไม่ง้อหรอกไปละพี่ป๊อปปี้ค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อก่อนอ่ะหนูอะเป็นคนวิ่งเอาซีดีนะไปขอลายเซ็นเจ๊หนู
พี่พี่คะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ทุกปีจะมีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนกันทุกปีเลยนะ
ถูกต้อง แต่ตอนนี้ก็คือเธอสวยกว่าฉันไปแล้วจ้า
ไม่จริง
ดีใจมาก ๆ เลยที่เขื่อนแบบเป็นตัวแทนมอบรอยยิ้มให้ทุกคนน่ะเพราะ you คือแบบว่าเออทำให้หลาย
อ๋อ
ๆ คนแบบ รู้สึกแบบดีขึ้น me too โอ้
อะไรพี่ อยู่อะครับ
thank you นะคะหมวยหมวย
วันนี้สู้กันนะสู้กัน
เอาสินางสู้ไงนางก็จะแบบเชิดใส่เรา
จะบอกว่าวันนี้สู้ๆไปด้วยกันนะกลายเป็นเราสู้กันนะ
<laughs> กลายเป็นเราสู้กันเองแล้วค่ะเออ
พี่ๆอยู่เต็มเลยนี่พี่ๆอยู่ตรงนี้
อ่ะขอพี่พี่
แอบกันอยู่แอบกันอยู่
พี่โซเวค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
แล้วเราเป็นตัวอย่างอะไรตัวอย่างอะไรตัวอย่างอะไรครับ
ไม่ใช่มุกนะครับ
ตลกไหมครับตลกใช่ไหมเพื่อคนดูไม่แบบเออเอาไปกู้เงินหรือเปล่า
โย เออ อุ๊ย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่เซ็น
โอเคขอบคุณครับ
ไม่
เทนให้ผม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค เราเป็นตัวอย่างอะไรบ้างครับคือเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่
เราเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันแต่ก็
เราเป็นตัวอย่างอะไรอ๋อ
ข้อตัวอย่าง
ข้อที่ดี
ข้อตัวอย่าง
นี่อ่ะ
เอ๊ะป่าเป็นไงคะ
กำลังจะมือ ยังยังยัง
Thank you ค่ะ
บายบายเดี๋ยวเจอกันบน stage นะ
ไปค่ะ บ๊ายบาย เจอกันบน stage ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่พี่ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
อันนี้อันนี้ผมหรือว่า
ทั้งคู่เลยค่ะ
มึงอะแต่งแน่นกว่ากูอีกนะ
เออ
อันนี้รับออเดอร์ที่ไหนมาเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ ถูกต้อง ติดตามผลงานของทั้งคู่นะคะ
เอ้ยผมมีผลงานด้วยเหรอ
มึงมีผลงาน TikTok ของมึง
Thank you ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะทุกคน
เช่นกันครับ
เฮ้ย เพื่อนไหวไง
อยู่ไกลสุด
เพื่อนไหวอยู่ใกล้สุด ให้นางช็อกเนี่ยเพราะนางเห็นปั๊บนางก็จะแบบ ยูเบลมาจากไหนอย่างเงี้ย พี่หวายค่ะ หนูเป็นแฟนคลับพี่หวายขอลายเซ็นได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ อุ๊ย อันนี้ให้ใครคะ
ให้ตัวเองสิคะพี่หวาย
เอามา
เพื่อนหวายนะคะ
ชี้เน้นบ้าน เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
อุ๊ยมี เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ด้วยนะจ๊ะ
พี่ใส่ เอ็กซ์โอ เอ็กซ์ โอ จ้า
Thank you ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปล่าต่อนะคะตอนนี้ ไปฟังแก้วกลับมายัง รวมเขามาขอลายเซ็นหน่อยนะคะพี่กวินคุณพ่อของน้องไจแอน
ไซแอน
ไจแอน ชอบมากชื่อน่ารักมาก Thank you นะคะ
ได้ครับขนมจีน
ได้แล้วนะคะทุกคนจินนี่ เราเห็นเราก็กัดไม่ปล่อยนะคะ เพื่อนเราเอาตัวมาค่ะ เราไม่ได้ไปหาเขาด้วยเราบอกมาขอลายเซ็นหน่อยนะคะ Thank you นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็
ได้อะ
เหลืออีกไม่มากเท่านั้นนะคะ พี่มดค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยนะคะ ผู้จัดการเขารับบทเป็นนางถักเปียแล้วหนึ่งว้ายช่างหน้าช่างผมอุ้ยทุกคนคือรุมมากค่ะ หรือว่าเราจะไปช่วยดีคะ แต่ถ้าเราไปช่วยนี่อาจจะไม่ได้นะคะ ไม่รอดนะคะ
รอแป๊บนึงนะมันหลง
ได้เลยไม่เป็นไร ค่ะอะไรคะ
ยังไม่ได้อีกหลายคนนะเธอต้องรีบไปตามล่าเลยเอาคุยกับใครวะ
เพราะว่าไปเลิกกับ
เซ็นเซ็น
ดูสิ
ขนมจีนอุ้ยขนมจีนมาแล้วอ่ะนี่พี่เซ็นเสร็จละบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีขนมจีนไม่มีโฟวันนี้นะเพราะตั้งแต่เด็กพี่โฟคะเขาซ้อมกันแล้วพี่อยู่ไหน
ใช่ไหม
เป็นคนเดียวที่ตามฉันพี่โฟคะเออเออเขาซ้อมเพลงรวมนะคะพี่อยู่ไหนบอกอ้าวพี่ไม่รู้เรื่องเลย เป็นคนเดียวที่โทรตามขอบคุณขนมจีนมาก
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะแอบขอลายเซ็นได้ไหมคะ
เฮ้ยทำไมมีอ่ะเราอยากได้อ่ะ
อันนี้ไม่ได้นะห้าร้อยได้เปล่าห้าร้อยได้เปล่า
พันหนึ่งพันหนึ่งเลยเหรอเอาเอาไปเลยเอาเอาไปเลย
ตอนนี้ก็คือต่อรองกันแล้วหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอมีแค่นี้เหรอ
โอเคค่ะเฟย์รอบๆค่ะเฟย์เยเฟย์เย
อยากดูโชว์ขนมจีนมากฟินฟินบอกมาว่าแบบปังมากถ้าเดิน เออเพราะว่าเขาตาเพชรเล็บเพชรไมเพชรแล้วก็ everything
ความตั้งใจ ตอนนี้เหลือป๊อปปี้สุดท้าย สุดท้ายเลยนะเนี่ย สุดท้ายเหรอ สุดท้ายเลย หาตัวยากที่สุดนะคะคนนี้ อ่ะคนนี้ก็คือคนสุดท้ายค่ะต้องกลับบ้านไปเซ็น ค่ะ
ลิฟต์ค้างค่ะ
ลิฟต์ค้างค่ะเดินลงค่ะ
ค้างค่ะ อ้าวอ้าวทำไมลงมาได้ไงอ่ะมันเป็นจังหวะที่เดินไม่ทันเพื่อนเราก็ลิฟต์มาพอดี
งงไปหมด
ก็รับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็ไปฉันงง
วันนี้นะคะก็โอ้โหมันแบบเต็มอิ่มมากๆเลยอิ่มเอมใจมากๆเลยนะคะแฟนๆทุกคนคือแบบเต็มที่สมการรอคอยจริง ๆนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริงๆ แล้วก็สำหรับตัวหนมจีนเอง มันเป็นการกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งของหนมจีนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบมันมากเลยอะ <laughs> ก็จะมีแต่ได้เห็นเราที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็แค่ใน vlog นะคะ ถ้ายังไงใครอยากจะมาเจอหนมจีนตัวจริง ๆนะคะ ก็มาเจอกันใน vlog ของเราได้ค่ะ บ๊ายบาย